สาม สองหนึ่งไป สวัสดีครับผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผมมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งบุญบั้งไฟน้อย ที่บ้านสระแก้วอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมมาเล่นกับสร้างจอบ สร้างจอบพนมไพรนะครับ ที่เพิ่นอยู่กับค่ายเทพไอล่านะครับ แล้วก็มีบั้งไฟกาบกล้วยใหญ่ซ้ำแขนนี่ประมาณ สี่ห้า บาทแล้วก็มีบั้งไฟสัตว์แล้วก็ ผมมากับสร้างบ่อนำบั้งไฟโบก นะครับ มีบั้งไฟโบกหนึ่งกิโลให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผม มาเบิ่งบั้งไฟเด้อพี่น้อง พี่ลี่เลย นี่พี่น้องจะได้เบิ่งอันนี้ บั้งไฟสิบล้านน้อย โอ้โหแตกแล้ว บั้งไฟสิบล้านน้อย <laughs> เป็นขนาดท่อสองยาวประมาณสี่สิบเซนครับอันนี้ จะมาเบิ่งนำกัน แล้วก็จะมี นี่บั้งไฟกาบกล้วย
มาเด็ดครับ
มัดเด็ด
โอ้ยนั่นจอบลืม
ประมาณนี้ครับ
ตู้อ้อมค่ายโอ้ยตู้อ้อมบ้าน
นี่บางหนึ่ง บั้งไฟกาบกล้วยนี่บางหนึ่งโอ้ยอันนี้ที่เด็ดเลยเนี่ยยาวอันนี้คือจะบ่ได้ใส่ยางนะครับจะใส่เป็นเสือกเสือกพันเอาเนี่ยแล้วก็จุด แล้วก็เมบลงมาคือบั้งไฟทอเลยนะครับเดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นกันนะครับ
ได้ขึ้นบ่ขึ้น
อ่า เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งผลดีนะครับผลสร้างจอบอยู่ทั้งผลสร้างบอลอยู่ทั้งผล โอ้มันนี่มันนี่คนหลายแม่นบ่ครับ
จำได้อยู่วะ
มันนี่คนหลายแม่นบ่แต่ว่าแต่แต่ว่าอันนี้มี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 เล่นกันต่างหากอยู่บางหันนี่มีท่าหนาดำเขา
จำได้อยู่วะ โอ้
เขาล้านค่าเดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันบุญบั้งไฟของแท้อยู่นี่
แมน นี่กรรมการ
โอ้อันนี้กรรมการกรรมการเล่ได้หยังครับเล่ได้หยัง
เรดารอ
โอ้ รอดำดินสุดยอดเบิ่งแต่เปก็กินขาดแล้วครับเปไม่ไผ่นะครับนี่
ด้านนี้เปเองนะครับเด้อ
เขาเจ้าก็สิเล่นกันเป็นบั้งไฟประมาณนี้นี่นะครับบั้งไฟ บั้งไฟกาบกล้วย นี่ แง่หลอดจุดอ่าเล่นกันประมาณนี้ โอ้บินจันป่าลงจันตรงตรงตรง โอ้อันนี้ซัดเอา โอ้นี่กาบกล้วยเงี้ยบ้างนี่สิซัดเอา กาบกล้วยเงี้ย
ลุงรถไปกลางด้วยหน่อย
ที ทีมงานหยังครับนี่ทีมงานหยัง ทีมงานหยังครับ
ทีมงานสอสอหลักลับครับ
สอลักลับ ลักลับลักลับผู้สาวบ่ <laughs> สิไล่เท่าไหร่นี่
ไล่สิบแผลเดียวเพราะว่าผมเฮ็ดบังแรก
สิบนี่คืออีหยังสิบนี่คืออีหยัง
สิบวินี่สิครับเฮ็ดบังแรก
ห่วยมาสร้างว่าแต่นี้ก็สั่นมะ โอ้นี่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 คนนึงคนนึงฟังหยังครับฟังหยัง
จังกันครับ
สั่งสั่งหยังซื้อหยังสั่งสั่ง
สั่งใหม่ครับ
สั่งไหม
ครับ
สั่งไหมแสดงว่าฮะ
สั่งใหม่ครับ
สั่งไหมโอ้สั่งใหม่คือมาเฮ็ดบั้งไฟ <laughs> โอเคจะมาเบิ่งน้ำกันว่าจะเป็นจังไดทั้งหมดนะครับฟังจอบอยู่ทั้งหมดเดี๋ยวไปเบิ่ง นี่อันนี้บั้งของช่างจ๊อบพนมไพรโอ้อันนี้จะสวยกว่าหมู่นะเออถ้าพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งในคลิปนี่ก็จะเพิ่นก็สิเฮ็ดดูกว่าหมู่ช่างจ๊อบ
ครับผม
หนักเท่าใดนี่
ประมาณโลนึงนี่แหละครับ
ประมาณโลหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
โอ้ไล่เท่าใดนี่ราคา
โอ้ราคาบ่ครับราคา โอ้ราคาเท่าไหร่เนาะวะครับ
ถ้าเป็นไล่สิไล่เท่าใด
ไล่ก็จะจัก ห้าสิบหกสิบนี่แหละครับ
ห้าสิบหกสิบวิโอ้ถือว่า
ถือถือว่าสูงอยู่เด้ครับ
หลายเด้ ถือว่าหลายเนาะ
เมียนครับ
เพราะว่ามันเป็นกาบกล้วยแล้วก็จอโอ้นี่พี่น้องสังเกตเบิ่งนี่ มีเป็นเหล็กคือบั้งไฟทอเลยเด้มีมือเผาหัวพร้อมเด้นี่
มีเด้ครับ
เออเดี๋ยวจะมา
มีว่าขี้หนูเด้ครับเนี่ย
เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันนี่ที่เด็ดของเฮานี่ครับบั้งไฟโบกหนึ่งกิโลของช่างบอลสายพานนะครับผม ราชาโบกดำ นั่นบ่ครับ ครับโอ้ลงทุนฉีดยาสูบเลยเดี๋ยวใส่ให้ไอ้ทีมงานเซ็นเซอร์ให้ได้บ่มีปัญหา นี่โบกพี่น้องมาเบิ่ง รายละเอียดปานโบกบั้งไฟหน่อยเบิ่งที่ล่ะพี่ติดปีกติดหยังนำนะครับเอ้ย สวยงามแห้ง ทวงคือกันแล้วก็ซิดลงเมคือกันอ่าอันนี้คือซิดได้แล้วเนาะนี่มาเบิ่งบัง อันนี้บัง
เดี๋ยวสิโยนไม้เบิ่งอยู่ดอกเริ่มวันแล้ว
นี่บังนะครับอันนี้คือพันไว้เพื่อที่จะจับล็อกหมุนออกเพราะมันหมุนยาก บังมันใหญ่จะมาเบิ่งน้ำกันอันนี้คือของเพิ่นนี่ที่เด็ดอยู่แล้วนะครับ สามร้อยวิขึ้นไฟแปลกๆหลาย โอเคครับผมเดี๋ยวจะมาเบิ่งน้ำกัน เทปลักๆสิจูบจูดแล้วบ่
เออใช่เดียวเทพนมมาเลยครับ
โอ้สิจูดแล้ว
ค่ายบอกไฟแสนเทพนมหมดเลยครับนั่นน้ำเขา
ขนมไฟแสนแถวพนม ของแท้
ขี้เกียจตาอัน
ตา
โอ้ยไก่ขี้เกียจครับ
ตาขาว เดี๋ยวตายัง
เกียจตาอันนกอินทรีครับ
ฮะ
พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดขี้เกียจ
โอ้เจ้าของขี้เกียจนกกิซี่
ครับผม
มาเป็นสปอนเซอร์บ่าวรุ่งเห็นไหมจะคลิปเลยบ่
ได้ครับได้เดี๋ยวบอกคุยกับพ่อให้ครับ
โอเค ปกติขายดีดีสิขายดีขึ้นอีกหลายเท่าเลย เจ้าแล้วบ่นี่เก็บน้ำหลังเจ้าแล้วบ่
เอาไปเอา
พร้อมแล้ว อ้าว มาเบิ่งบังแรกนะครับบั้งไฟกาบกล้วยไง
อย่าบอกว่าจะเสียที่ตา
ว่าจะเป็นจังได
กลับกล้วยไงก่อนเด้อ
เอากาบกล้วยไงกรรมการพร้อมยัง พร้อมแล้ว สุดยอดเลยแต่เบิ่มเลยเดี๋ยวไปเบิ่ง บ่มีลงตมบ่นี่ ฮะบั้งไฟแตกบ่ลงตมบ่ สร้าง โอ้ บังต่อไป ของช่างไม้ โอ้ อันนี้ราคาหลายปานใดครับราคาเหรียญ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบวิ <laughs> โอเคจังว่าเบิ่งน้ำกันบังต่อไป
งามคือน้องมาร่วมเดินสาย สิพาคนงามไปเที่ยวหาเบิ่งบั้งไฟ ไปนำกันกับอ้าย ไปหาเลาะดมควัน ที่ลี่เลย
พุ่นเนี่ยพุ่นเนี่ยพุ่นเนี่ยบังไฟพุ่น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 โอ้โห สุด มาเบิ่งบังใหญ่บังที่สองกาบกล้วยนะครับอันนี้คือช่างไม้ ช่างไม้แต่มาทำบั้งไฟแทนที่เสียเฟอร์นิเจอร์เด้บ่แมนมาเฮ็ดบั้งไฟเสย
แม่นครับ
โอเคมาเบิ่งนำกัน
ลุ้นกันครับ
รุ่นกันนะครับ มือจะสั่น
ขึ้นนี่แล้วต่อบางใหญ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวล่างบ่แน่นี่
บ่ครับ
บ่ครับล่างแต่ข้อบ่
แม่นครับ
ไม่แมน <laughs>
เอ้า
เฮ้ยเร็วบ่หนีหนี
เอาเร็ว
เอาอย่าบังกล้อง โอ้ บางนี่ได้ประมาณวิหนึ่ง ซึ่งบั้งไฟแบบนี้ผมมองว่ามันเป็นการเฮ็ดยากนะเพราะว่ามันบ่ได้หัดยางมันบ่แน่นเนาะ ไปได้ฮอดห้าสิบหกสิบนี่ถือว่าแบบ ได้หลายนะสุดยอดเดี๋ยวมาเบิ่งบั้งที่สามนะครับบั้งที่สามนะบั้งต่อไปบั้งที่สามช่างอะไรครับ ฮะ ช่างยังครับ
ช่างตู่ครับ
ช่างตู
ครับ
ประยุทธ์นั่นบ่ โอ้ย อันนี้ อันนี้เป็นบั้งไฟที่แบบเสียสละแห้งเพราะว่าขึ้นไปสูงนี่มันจะไปไกล คนจะแนมเห็นบ่หลายแต่ว่านี่เพิ่นจูดให้คนเห็นชัดๆนี่จูดใกล้ๆเนี่ย มันจึงเห็นชัดเนี่ย อันนี้คือเพิ่นตั้งใจได้นี่ เพิ่นตั้งใจเห็นเป็นจังซี่ เนี่ย โอเคมาดูของของอดีตนายกนะครับคนกำลังคิดถึงพอดีนะตอนนี้ช่างตู่
เอากูตูนมายืมไม่กี่กันได้บ่นี่เอา เดี๋ยวเดี๋ยว แบบได้นี่
โอ้บังหน่อยก่อนบังหน่อยก่อน ว้าว อันนี้ก็เป็นการแบบว่า เสียสละเฮ็ดให้เบิ่งใกล้ๆมามาดูของช่างตู่ครับบั้งไฟ กาบกล้วยยักษ์บั้งที่สาม เบิ่งนำกัน สุดยอด ว้าว โอ้ย
เบามากมาก
สุดยอดเลย
เบามากๆครับ
ไม่เห็นเป็นรอยมาเนี่ย โอ้ยอุ้ยลากออกอีกต่างหาก อุ้ยอุ้ยมีข้อพร้อมไอ้ยะ ปานหนึ่งไฟแสน ว่ามันจะได้เป็นร้อยพุ่นบ่บ้างนี่
ใส่หัวประตูอยู่ครับ
โอ้
เอาเสียบ
อย่าบังอย่าบังกล้องกรรมการเออเดี๋ยวฟังกรรมการเบิ่งว่าเป็นจังได
อู้ใส่หัวประตูอยู่ครับ
ใส่หัวเป็นตัวโยกตะเดิน
โอ้จ้วง
กำลังจะเข้าไปอยู่ค่ะ
กำลังสิเข้าไปอยู่ข้าแต่ว่าไปอยู่ข้าสูงจักหน่อย
โอ้หางดีครับหางดี
หางดี
เอาเอาบันนี้มาใส่หางประตูอยู่กับบันนี้
อ้าวใส่หางเป็นตัวโยกแล้วบาดนี้
เขาฟ้าขาวแล้วครับ
เข้าฝาขาวแล้ว
หางเสียบแน่นอน
หางเสียบบาดนี้
ครับ เขาปลาอยู่ข้าไกลๆแล้วครับ
อ่า
โอเค ตามลงมา อีตุ้ง
โอ้เจ็ดสิบวินาที
ไม่ใช่ครับ ร้อยสามสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบวินาที
กรรมการบวกเลข
กรรมการบอกเลยว่าเก่งเอาให้เอาไปให้เอาไป อ่ะ มาเบิ่งบังที่สี่กาบกล้วย สังเจ้า
เบิกฟ้าครับ
สังเจ้าเบิกฟ้า มาเบิ่งน้ำกันบังนี่สิยาวกว่าหมู่แหน่จักหน่อย
มัด มัดเด็ดครับล่างนิดหน่อย
ล่างนิดหน่อย
ล่างคอคนครับ
ล่างคอคน โอ้ โอ้ก่อนสิจูดต้องล่างคอก่อน
แม่นครับยังหมานครับ
บ่แม่นเป็นไปไปเลียนแบบจาก
จังหน่อย
สูตรผู้ใดบ่เนี่ยไปล่างคอก่อนจูดนี่เลียนเลียน
แม่นครับบั้งไฟบ่ล่างครับได้ล่างในคอคนครับ
โอ้เหมือนเหมือนเห็นผู้หนึ่งเพิ่นเฮ็ดอยู่เลยเนาะ <laughs> โอ้เพิ่น
ราคาสองร้อย ราคายี่สิบสามสิบ
ยี่สิบสามสิบซื่อๆฮะเบิ่งไฟหน่อยก่อนเบิ่งไฟหน่อยในรายการ
เบิ่งบางหน่อยก่อนครับ
โอเคไป โอ้ สุดยอดเลย โอ้ตัวนั้นเตรียมพร้อมแล้ว ตอนนี้เพิ่นเพิ่นกำลังมัดแล้วเดี๋ยวสิได้เบิ่งแล้วตัวนี้น่าจะจุดท้ายๆพุ่นละคือ มามาเด็ดของสนามครับบางนี่ยาวกว่าหมู่นะครับฮะ
ยี่สิบสามสิบ
เอาสามสองหนึ่งไปครับผม
เงินทั้งยี่สิบบาท
ยอดครับผมยอดแตกแล้ว
ปึ้งจังวีครับ
โอ้ตัวหนึ่งครับผม
เอ้าหนึ่งวิ <laughs> โอเคนะครับ
ได้เท่าไหร่ก่อน
ตอนนี้บั้งไฟสิบล้านน้อยกะกำลังตกแต่งอยู่นะครับ ใกล้แล้วนะครับพี่น้องใกล้จะได้เบิ่งแล้วอันนี้จะจุดเป็นบั้งสุดท้ายบ่ครับ
ครับผม
อ่าจุดเป็นบั้งสุดท้ายเลยเป็นไฮไลท์เนาะอันนี้ทีมงานเทพเวลาน้อยนะครับอ่า
เอา
อันนี้เป็นเป็นบุคลากรของทีมงานเทพเวลานะครับบั้งไฟกือบั้งไฟล้านสุดยอดนะครับมือต่อสุดยอด <laughs> โอเค
ร่วมเดินสาย สิพาคนงามไปเที่ยวหาเบิ่งบั้งไฟไปนำกันกับอ้าย ไปหาเลาะดมควัน ที่นี่เลย โอ้พุ่นเน่พุ่นเน่บั้งไฟพุ่นพุ่นพุ่น โอ้โห สุดยอดเลย
อันนี้บั้งไฟกาบกล้วยล่างแบบบั้งไฟทอเลยเด้อครับนี่เหล็กกระเจาะแบบบั้งไฟทอ นี่เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งอันนี้เหล็กยอด อันนี้เป็นเหล็กจูดบ่
แม่นครับ
เหล็กจูดอันนี้
เสียง
เฟียงอันนี้เป็นเปิดดาก แบบบั้งไฟทอเลย แต่ว่าแบบล่างแบบนี้บ่บ่ดีปานใดได้บ่คักมันต้องบ่ล่างล่างแต่ข้อเอานะ
แม่ โอ้ล้างแต่คอเตี๋ยล้างแต่คอล้างแต่คอเล่นมาครับ
ปกติปกติสร้างล่างข้อบ่
บ่สร้างบ่ค่อยล้างปานใดครับ
บ่ค่อยล่างปานใดเนาะ
แต่มีล้างแน่อยู่ครับ
ได้อยู่กลางอากาศต่ำลงมา ตึง
อันนี้ลงขี้ตมบ่
ว่าสิลงอยู่ครับลงอยู่ครับ
ลงขี้ตมพร้อม
มีสาบน้ำสาบแต่น้ำครับขี้ตมบ่มี
โอ้โอ้โอ้สาบแต่น้ำ
แม่นครับ
นะ
แดดหน้าดำตั้งแต่เช้าหอดค่ำกะคาแต่เล่นบั้งไฟ สิมีผู้สาวไผแน่สิมาสนใจสิพาไปตอกบั้งไฟกับอายสองคน ผู้เบาไทยบ้านที่ทนแดดทนฝนบางเทื่อก็แล่นน้ำกล
นะครับเดี๋ยวจุดบั้งไฟสิบล้านน้อยนะครับแล้วก็บั้งไฟกาบกล้วยแล้วก็จะเป็นปิดท้ายด้วยบั้งไฟโบก หนึ่งกิโลของช่างบอลนะครับมาเบิ่งน้ำกันว่าจะเป็นยังไง
ชนะย่างดีไปแล้ว
ฐานกับมาตรฐานอยู่ ฐานสนามตกแต่งอย่างดี
โอ้ยเฮ้ย
เบิ่งน้ำกันว่าจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวให้ตากล้องไปถ่ายใกล้ๆเพื่อมันอันนี้ โอเคไปเลย โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ย บั้งไฟสิบล้านน้อยนะครับ อืมมาเบิ่งตอนลงว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห ว่านว่านโอ้ยข้อข้อโอ้ย นี่ เบรกติดแล้วนะครับ โอ้ยังไม่ได้ติดดีปานใดนะครับ มีควันติดลงมาตลอดนะครับ โอ้
ชัดเจน
สุดยอด ชัดเจนนะครับ ชัดเจนลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า หัว ใส่หัวเป็นตัวเดิน จ่วงลงมานะครับถือว่า ลงเร็วหน่อยนึงแต่ว่ากา บางมันสั่น เห็นเหตุการณ์ท่วงนี่ยากจังหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับขึ้นได้แบบนี้โอ้ เดี๋ยวบั้งไฟตกดินจังมาฟังน้ำกันว่า ได้จักวินะครับ แปดสิบเอ็ดวินาที
เลขอยู่กรรมการครับ
แปดสิบเอ็ดวินาทีบ่
แม่นครับ
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดครับสุดยอด
โอ้โอ้บอกไปหน่อยอะไรนะนอกรายการ
นี่ครับผมเป้าลุงนี่นี่
โอ้บ่ได้ตัวเนาะ
บ่ครับบ่ได้ตัว
โอ้บ่ได้ตัวโอ้สุดยอด
โอ้ได้หลายจะได้คืนดีแต่ว่า
แปดสิบเอ็ดนะครับ
บั้งต่อไปเป็น
ได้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 จับ
เดี๋ยวต่อไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามสิบเจ็ด
กาบกล้วยยักษ์
ง่ายผมก่อน
หนึ่งกิโลของ ช่างจ๊อบพนมไพร
นะครับย้ายที่
มาเบิ่งน้ำกันว่าจะเป็นยังไงกรรมการ
ครับครับโอ้หมูเก้าครับหมูเก้า
หมองเก้าซองแบบชัดเจน
เอาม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 า
นี่กรรมการมืออาชีพนะครับเบิ่งแต่เปกับพวกแห้งแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกรรมการขออนุญาตตื่นตรงนี้นะครับเด้อเดี๋ยวให้มันขึ้นไปสักวัน
โอ้ขึ้นไปก่อนจะไปนอนหันโอเค ผมไม่หนังดอกกรรมการยัน
ยานคือกัน
เลยจุดเลย
โอ้ยใส่บาสิบยานอยู่นี่
เออจุดไปเนี่ย ร้อนหน่อย
ตัดเลยเว้ย โอ้เร็วแห้งนะครับ
ใส่หัวเป็นตัวโยกนะครับใส่หัวเป็นตัวโยก
นี่นี่ครับ
ตามเป้าชัดเจนอยู่ไหมบ่
หัวหัวลงอยู่ตาปลาชัดเจน
โอ้ยหัวเสียบเด้อครับ
หัวเสียบหัวเสียบนะครับหัวเสียบ
หัวเสียบแม่นว่านี่เขาฟ้าเขาแล้วมัน ตามลงมา
ปึ้ง
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าวะสันนี่
โอ้ยจะไม่ได้หลาย
โอ้
หนึ่งกิโลนะครับเด้อบังท้ายแล้วบ้านนี้
ราชาโบกดำนะครับ อันนี้มาจากจังหวัดศรีสะเกษ
ข้างหลัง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 
โอ้ อะมาเบิ่งน้ำกันบ้างนี่นะครับ โบกหนึ่งกิโล
หันไปทางพี่เดี๋ยว
ว่าจะได้เท่าไหร่ นะครับ ถ้ากล้องนี่ต้องมีหลายกล้องแน่จังหน่อยเพราะว่าเพื่อมันลอยเสียบห่วยโมแมน
ผู้บ่าวบ้านๆที่ตากแดดหน้าดำตั้งแต่เช้าฮอดค่ำกะคาแต่เล่นบั้งไฟ สิมีผู้สาวไผแน่สิมาสนใจสิพาไปตอกบั้งไฟกับอ้ายสองคน
ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับบั้งไฟโบกหนึ่งกิโล ตั้งร่วมเหล็กหนึ่งกิโลครึ่ง ทีมงานราชาโบกดำนะครับ โบกดำอิหลี ไปเบิ่งน้ำกันว่าจะเป็นยังไง รุ่นนี้จับฐานบ่
บ่เด้อ
บ่จับแม่นบ่ปกติบ่เคยจับไปเทื่อแม่นบ่
บ่จับบ่จับ
ปิ๊บปิ๊บ
ย่านคือกันเนาะ
จับนี่
เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวบ่ทันได้มีคนสัตว์บ่ทันได้มีคนสัตว์
เอฟ ซี หลาย เอฟ ซี หลาย
เอา
กรรมการพร้อมนะครับ คนช็อตพร้อม เบิ่งน้ำกันว่าจะได้จักวินะครับเป้าหมายนี่คือเพิ่นคิดในใจว่าสามร้อยห้าสิบวินะครับปกติเรทของเพิ่นก็สิอยู่สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยนะครับ สาม สองหนึ่งไป สุดยอดสุดเป็นสุดนะครับ โอ้โห ขึ้นแข่งกันครับเครื่องบินละพุ่น โอ้โหบวนไปต่ออีกโอ้โหถอดโบกแล้วเรียบร้อยนะครับ เครื่องบินก็มาพอดี ถอดโบกแล้วนะครับรอว่ากรรมการเพิ่นจะเห็นบ่นะครับส่องกล้องอยู่สองตัวสามตัวนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กรรมการนำกันว่าเพิ่นเห็นหรือบ่เห็น เห็นอยู่นะครับอาการเป็นจังไงครับ
เบาครับ
อาการเบานะครับโอ้สุดยอดนะครับ หลังจากนี้มันก็จะทำเวลาอยู่บนฟ้าน่าจะขัดขึ้นซื้อว่าเบาแล้วก็น่าจะอีกประมาณ เดี๋ยวจะตัดไปตรงที่มันจะลงเลยแล้วกันมันจะในช่วงขณะนี้ก็ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันก่อนไป
แมนแมนอยู่ฟัง
ที่นี่เลย สิงดมควันตื่นเศร้าก็เฝ้าเดินสายเที่ยวเลาะออกหาเป้าหมายมองใดมีควันเฮาก็เฝ้าแวะหาดมควันแต่เศร้าจนว่าฮอดสายเที่ยวเลาะกับพวกสหายไปหาดมควันบั้งไฟ อยากให้คนงามคือน้องมาร่วมเดินสาย
ครับ ตอนนี้กล้องไล่ลงมาเพียงปลายใหม่แล้วนะครับ เบาแห้งนะครับ
เอาตามลงมา เบา
ยุงสิเลย
ตึงเท่าไหร่ครับ
มายุงสิเลย
เจ็ดนาทีสามสิบแปด
เจ็ดนาทีสามสิบแปด หกเจ็ดสี่สิบสอง สี่ร้อยห้าสิบ แปด
แปดครับ
สี่ร้อยห้าสิบแปดสุดยอดสี่ร้อยห้าสิบแปดบวกหนึ่งกิโล สุดยอดสุดยอดนะครับเพราะว่ามันขึ้นสูงแล้วมันเบา โอเคครับผมความสนุกสนานมือนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าผู้ใดมาคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามไว้นำนะครับผมเจอกันคลิปหน้าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ไปนำกันกับอาย ไปหาเลาะดมควัน ที่นี่เลย โอ้พุ่นเน่พุ่นเน่มึงไฟพุ่นพุ่นพุ่น โอ้โห สุดยอดเลย